Two.
สวยสวยดี อ่า สวยอยู่ อันนี้อะไร ไม่ถูก มันเล็กกว่านี้ มันจะมี สวยดีสวยดีสวยดี โอ้นี่โต๊ะกินเหล้าขาดไม่ได้เลย ต้องมีโต๊ะกินเหล้าใช่ไหม
ไม่
นี่โต๊ะกินเหล้าใช่ไหม ขาดไม่ได้เลย
อันนี้
ได้ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าอันนี้ทำ
ถ้าของบ้านจริงจะเป็นโล่งเลยค่ะพี่บีใช่อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถบิวเพิ่มเหมือนบ้านตัวอย่างได้เรามีพื้นท่อน้ำปลั๊กไฟเตรียมมาให้
โต๊ะกินเหล้าโต๊ะกินเหล้า โต๊ะกินเหล้า โต๊ะกินเหล้านี่ขาดไม่ได้เลยครับ
มีมุมปาร์ตี้เลย
เราต้องมีโต๊ะกินเหล้า
ตัวบันไดก็จะใช้เป็นไม้แดง
โอ้โหนี่
โครงสร้างก็หนาแน่นค่ะ
อะกินเหล้าแล้วก็ล้างมือข้างหลังเนี่ย ขาดไม่ได้ครับนี่มุมกินเหล้า โต๊ะกินเหล้าขาดไม่ได้ นี่ต้องมีโต๊ะกินเหล้า มองเห็นเพื่อนด้วยครับนี่ มีโต๊ะกินเหล้า ขาดไม่ได้คือโต๊ะกินเหล้า อันนี้คือเมาแล้วขึ้นข้างบนไม่ไหวใช่ไหม เมาแล้วขึ้นข้างบนไม่ไหวก็ นอนกับน้องหมาเนี่ยนอนห้องนี้ นอนห้องนี้ นี่ครับนี่คือห้องอะไรเนี่ย ห้องสำหรับคนเมาเอา เมามากก็นอนห้องนี้ เมามากต้องนอนห้องนี้ใช่ไหม เมามากเมามากเมามาก เมามากนอนห้องนี้ มีเสื้อให้ด้วย เมามากนอนห้องนี้ อันนี้มันคืออะไรกัน อ๋อออกไปข้างนอกได้ ห้องน้ำอีกอันหนึ่งก็อยู่นี่ อันนี้คือห้องน้ำอีกอันหนึ่ง เมามากไปไม่ไหวใช่ไหม อ๋อนี่ห้องครัวครับครัว ห้องครัว อ๋อนี่ครัวอันนี้ไปข้างนอกได้ อ๋อมันเป็นระเบียงอย่างนี้ ออกมาข้างนอกได้นี่ ออกมาตรงนี้ได้ ห้องครัวห้องครัว อ๋อเมื่อกี้ที่เราถ่ายตรงนี้ไง เห็นระเบียงนี้ โอ้ยอยู่ไงวะเนี่ย อ๋อนี่คือตู้เย็นเขาเหรอ อ๋อบอก นี่ เหมาะมาก เหมาะต้มไข่นะ ล้างจาน มันจะเหมาะอันนั้นนะ ผมมีตู้เย็นนี่ตู้เย็น ไม่รู้เลยนี่ตู้เย็น ตู้เย็นตู้เย็น อ๋อมีอุณหภูมิให้ด้วย นี่คือตู้เย็นใช่ไหม อ๋อเป็นสัญญาณการขโมยครับ ที่เราเปิดมันเลยร้องนี่มีคนอยู่ข้างบน อันนี้ห้องอะไร
แต่ว่าพวกบัน ไดอะไรอย่างเงี้ยก็สไตล์ basic สิ่งที่ต่างอีกอย่างหนึงคือบันไดด้วย ถ้าบางกอกรูอะเขาจะเป็นไม้จอยจะเป็นไม้เทียมอันนี้จะเป็นไม้จริงค่ะไม้แดง
อ๋อ ห้องไฟฟ้า
คือพวก material ทุกอย่างมันจะ up spec ขึ้นหมดเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยเมาได้ขึ้นบ้านไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไม้แดงอย่างดีเลย
สวยไหมคะ
บันไดไม้แดง เออบันไดสวย บันไดไม้แดงเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะบันไดเป็นไม้แดงค่ะ
เนาะ เออ เอ้ยหาไม่ค่อยเจอนะ มันจะหายากนะบันไดโอ้โหแน่นมาก
ใช่คือแบบว่าที่เนี่ยคือเน้นเป็นสไตล์แบบหน้ากว้างเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ถ้าหลังนี้ประมาณ20
หลังละ20 ล้าน นี่ห้องนอนเล็กนะ
ตอนนี้จองแล้วโอนไปเหลือ19.99
อ๋อในห้อง
ใช่ ใช่ค่ะเป็นบ้าน ตกแต่งหรือว่ายังไงก็ถึงค่ะเพราะว่า
อ๋อห้องน้ำ
ด้วย
อันนี้ห้องน้ำ
เพราะว่าบ้านหลังใหญ่ค่ะพอบ้านหลังใหญ่แล้ว
มีประตูไหม มีค่ะ ห้องนอนมีประตู มีประตูค่ะ แต่ของบ้านตัวอย่างอ่ะเขาจะยังไม่ติดเพราะว่าเวลาลูกค้าเดินชมอะค่ะ บ้านตัวอย่างมีหลังเดียวใช่ไหม บ้านตัวอย่าง
ห้องทำงาน
มีแค่สอง
ทุกห้องจะมีห้องน้ำอ๋อนี่ห้องทำงาน
ใช่
ทุกห้องมีห้องน้ำหมดเลยใช่ไหม
มีห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะสามห้องนอนด้านบนค่ะ
เออดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำสวยดีนะ ทำไม้ปังมาก
ปังมากเลยครับ
ปังมาก
เพิ่งเคยเห็นบ้านเป็นปาเก้ไม้แดง
เออทำเรียบร้อยดีนะพี่
อุ้ยสวยเนี่ย ซื้อเลย20เท่าไหร่
ถ้าตอนนี้ราคาโปรโมชั่น 19.99
โปรโมชั่น 19.99ก็20แล้วแหละ
ใช่ค่ะราคาในไทยราคา
20 ซื้อแล้วก็แล้ว โอ้มีทีวี อ๋อนี่ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนห้องนอน อ๋อเรามองมาเป็นตึกเพราะว่าเขาทำเพดานสูง เป็นแอร์ฝังนะครับ FC ฝังเข้าไปข้างใน ก็ตามราคาก่อนเนาะ ตามราคาตามราคา แต่พื้นนะขอบอกครับพื้น ไม้แดงเลยอ่ะ ทุกห้องมีห้องน้ำ โอ้ห้องนี้ใหญ่ห้องนี้ นี่ ห้องนี้อ๋อเป็นเนี่ย มันที่เราเวลาเราไปญี่ปุ่น เป็นออโต้ กดฉีดตูด เป็นน้ำวน อาบน้ำ เป็นอ่างจากุชิเลย ไม่ถูก โอ้โหเฟอร์นิเจอร์เขา พลังอยู่นะ แต่ชอบพื้น นี่บิวมองเห็นห้องนอนตัวเอง ก็โอเคนะ19โปรโมชั่น อยู่ที่19โปรโมชั่น อยู่ที่19 จะชอบบันไดเขามากเลย บันไดสวยแน่นมาก ไม่มีขยับนะครับ บันไดไม้แดงโอ้โหหายากมาก หาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย บันไดไม้แดง เอาให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่ง มุมดื่ม นี่มุมดื่มต้องมุมนี้ มุมนี้เหมาะมากโอเค มุมดื่มมุมดื่ม ดื่มแล้วไม่ไหวก็นอนห้องนี้ กับน้องเขานี่ bye bye แหมนอนกับน้องเขา bye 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 คืบหน้าแจ้งข่าวยกมือ bye bye แล้ว bye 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 bye.